ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะนำผู้บริหารหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงาน โครงการพัฒนาทักษะด้านอิเล็กทรอนิกส์และการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ คณะผู้บริหารโรงเรียนกวดวิชา We by the Brain เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน คณะผู้บริหารสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาต่อ ระดับปริญญาตรี ระยะที่ 2 ใน 5 สาขาวิชา ได้แก่สาขาวิชาดิจิทัลและสารสนเทศ สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์ สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ สาขาวิชาวิศวกรรมการผลิตยานยนต์ และสาขาวิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ